โอ้ฉันชอบเรื่องราวความรักมากเลยอ่ะ เฮ้ยอิ๊วนี่มันเหม็นมากเลยอ่ะ เธอต้องฉีดน้ำหอมหน่อยนะจ๊ะฮะฮะชิวเอ้ยนี่มันโชโก้สุดโปรดของฉันเลยนะ เฮ้ยเหรอคิตตี้เหรอฉันนี่แหละแฟนคลับตัวจริง นี่มันแย่สุดๆเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันช่วยดูแลเธอเองนะ เวิร์ฟ โอเคเจ้าเด็กเนิร์ดท่าทางเธอจะมีปัญหาแล้วล่ะ อยู่นี่ไปก่อนแล้วกันนะ แล้วอย่าลืมคิดถึงสิ่งที่เธอทำลงไปด้วยอะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวนี้สิทุกคนนี่มันแชทนัว เขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ดังมากเลยนะ ถึงเวลาต้องสอนบทเรียนให้เขาหน่อยแล้วล่ะ ว้า หนีก่อนเร็วเข้า ไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้คุณปลอดภัยแล้วอะ โอ้ท่าทางเธอต้อง makeover ด่วนเลยอ่ะ โอ้ นี่มันห้องแห่งความลับของเลดี้บัคงั้นเหรอ อ๋อดูนี่สิ มีคู่มือในการเป็นเลดี้บัคด้วยอ่ะ ใช่แล้วนี่ต้อง work แน่นอน งั้นเรามาดูแลผิวกันเลยดีกว่านะ ว่าแต่ต้องทำยังไงกันเนี่ย เอาจริงด้วยปาร์ตี้นี่เจ๋งมากเลย แล้วน่าชวนเพื่อนมาด้วยนะ โอ้ท่านรู้แล้วล่ะ เยี่ยมเลยงั้นเรามาสนุกกันดีกว่านะทุกคน โอ้ไม่นะเต็มไปหมดเลยอ่ะ มีใครเรียกผู้คุมหรือเปล่าจ๊ะ โอ๊ยตายแล้ว อยู่นี่กันเองเหรอ โอเค พวกเลิกเล่นกันได้แล้วนะ ไปก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ยปล่อยเพื่อนของเราเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้โอ้ถึงเวลาฉันต้องไปก่อนแล้วล่ะ ใช่รีบหนีไปเลยนะเจ้าตาขาว อ๋อเจ็บจังเลยอ่ะอ๋อไม่เป็นไรหรอกนะ ไหนดูหน่อยซิกล่องเสริมสวยช่วยอะไรฉันได้บ้างอ่ะอ๋อจริงด้วย อย่าทำให้ฉันผิดหวังเลยนะพวก ว่าไงจ้าไม่คิดว่าจะเจอฉันใช่ไหมล่ะ โอ้ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ แม้ใครต่อดีจ๊ะ ใช่แล้วล่ะ ดูสิวเส้นพวกนี้สิ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะถึงเวลาต้องใช้อาวุธลับหน่อยแล้ว มาแปะมาร์กลงไปที่จมูกกันเลยดีกว่านะทำมันให้ทั่วเลย แบบนี้แหละ เยี่ยม เยี่ยมเลย จากนั้นก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง ว่าไงจ๊ะฉันมีเซอร์ไพรส์ให้พวกเธอด้วย นี่มันต้องเจ๋งมากแน่ บอกลาสิวเส้นพวกนี้ไปได้เลยล่ะ เยี่ยมมาก โอ้ฉันอยากดูผลลัพธ์จัง ว้าว มันดูดีมากเลย ผิวของฉันเรียบเนียนแล้วล่ะ เช็ค เยี่ยมเลย มันก็ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้ฉันเริ่มหิวแล้วล่ะ งาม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 อืม อร่อยมากเลย ว้าว ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ถึงเวลาที่ไหมขัดฟันต้องมากำจัดสิ่งสกปรกที่อยู่ตามร่องฟันหน่อยแล้วนะ ลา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  ทำไมมันรกแบบนี้เนี่ย
Uh-huh.
ถึงเวลาต้องมาทำความสะอาดหน่อยแล้ว เฮ้ย เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย โอ้พอกันทีเจ้าตัวน้อย เดี๋ยวฉันจัดการเธอแน่ของของฉันน่ะ ตอนนี้บอกลากันได้เลย ฉันว่ามันก็เป็นถ้วยรางวัลที่เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย มันขาดแล้วเหรอเนี่ย แหมไม่เป็นไรหรอก
Yeah.
ฉันมีอุปกรณ์เจ๋งๆอยู่แล้วอ่ะ พอกันทีเจ้าตัวแสบ เอาเธอไม่ควรทำแบบนี้หรอกนะ งั้นเหรอจ้าเธอนี้ไปเลย เฮียพวกเราทำได้แล้ว เออ นี่แหละรอยยิ้มของผู้ชนะนะ เยี่ยมเลย โอเคว่าแต่ต้องทำอะไรต่อนะ เล็บของฉันมันดูไม่ได้เลย ถึงเวลาต้องมาดูแลมันหน่อยแล้ว
No.
ว่าไงเพื่อนรักเราต้องไปทำงานกันแล้วนะ อ๋อเออฉันอยู่ไหนเนี่ยนี่มันน่ากลัวจังเลย ว่าไงจ๊ะมีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่าอ่ะโอ้ไม่นะฉันเริ่มจะกลัวแล้วนะเนี่ย อย่ากินฉันเลยนะไม่ต้องมาอยู่กับฉันน่ะว้าวว้าว ว้าว การทำเล็บไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอกนะ
Yeah.
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเลยล่ะ มารอดูกันเลยดีกว่านะ ว่าแต่เลดี้บัคเธอใช้สีไหนกันแน่เนี่ย อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กันด้วยว่าแต่จะเลือกสีไหนดีเนี่ย บอกกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง ฉันล้อเล่นนะแน่นอนเราก็ต้องเลือกสีแดงอยู่แล้วล่ะเนาะ ใช่แล้วนี่แหละสีโปรดของเลดี้บัคนะ เต็มที่ไปเลยเราต้องมาตั้งใจกันหน่อยแล้วนะ โอ้ดูเหมือนว่ามือข้างจะมาเสิร์ฟแล้วนะเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเพื่อนรักนี่มันไม่เจ็บหรอกนะ อืม เยี่ยมไปเลยอ่ะ มันดูดีมีสไตล์มากเลย หลังจากนั้นก็ต้องเพิ่มจุดสีดำเข้าไปด้วยนะนะ ว้าวนี่มันเยี่ยมไปเลยอ่ะ
Yeah.
โอ้เล็บของฉันมันเจ๋งมากเลยนะเนี่ย
Wow.
ดูสิ ถ้าไม่มีนายฉันคงทำไม่ได้หรอกนะขั้นต่อไปต้องมาทำผมกันด้วย อย่าลืมทำให้เป็นสีฟ้าด้วยล่ะ สิ่งนี้ต้องยากมากแน่เลย เราต้องใช้สีเยอะมากๆเลย
Uh-huh.
เร็วเข้าบีบมันเลยไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับสีพวกนี้หรอกนะ บีบเลย จัดไป โอเค ตอนนี้แหละ เต็มที่ไปเลยใส่ผมของเธอลงไปได้เลยนะ ถึงเวลาสำหรับการทดลองแล้วล่ะ ไหนดูหน่อยซิจะเป็นยังไงนะ โอ้เยี่ยมไปเลย ตอนนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่านะเต็มที่ไปเลยนะพวกเข้าไปได้เลย
Yeah.
เร็วๆสิ อ๋อฉันเริ่มจะโมโหแล้วนะ ใช่เยี่ยมไปเลยล่ะไม่ต้องอายนะ อ้า นี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลย <laughs> ตอนนั้นฉันไม่น่าทำแบบนี้เลยอะถึงเวลาต้องผูกผมเปียหน่อยแล้ว โอ้นี่มันดูโหดร้ายดีจริงๆเลยนะเนี่ยนี่แหละการต่อสู้ครั้งแรกของพวกเรา ถึงเวลาต้องทำความสะอาดที่นี่หน่อยแล้วล่ะ มาเริ่มกันเลย ไม่นะไม่ไม่ แม้เรื่องนี้มันง่ายมากเลยไว้เจอกันนะจ๊ะ เฮ้ยนี่มันไม่แฟร์เลยอะ ฉันก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย ทรงผมเช็ค ตอนนี้มาทำหน้ากากของเลดี้บัคกันหน่อยดีกว่า
Hmm.
เรื่องนี้มันง่ายมาก เดี๋ยวต้องใช้แปรงแล้วก็สีแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็มาวาดหน้ากากกันเลย แบบนี้เลยนะจ๊ะ มีใครอยากระบายสีไหมจ๊ะ
Hmm.
นี่เป็นหลักสูตรของฮาร์ดี้เลยนะ ไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับหน้ากากแบบนี้หรอกเออจริงด้วย ยังไงศิลปินอย่างเธอก็พร้อมจะรังสรรค์ผลงานชิ้นเอกอยู่แล้วอ่ะ
Yeah. Hmm.
เต็มที่ไปเลยนะ อย่าลืมใส่สีฟ้าแบบนี้เข้าไปด้วย โอเคเรียบร้อยแต่ว่าชู ว้าวเจ๋งมากเลยอ่ะ โอเค เยี่ยมเลยหน้ากากเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Yeah.
ขั้นต่อไปต้องมาจัดการกับขนขากันก่อนนะ
No.
ในกล่องเสริมสวยต้องมีที่โกนหนวดแน่เลย
Uh-huh.
โอเคถึงเราต้องมาตัดกันหน่อยแล้วนะ เอาล่ะ เอ้ยนี่เธอคิดว่าเธอเป็นใครอ่ะ
What? Hmm.
Hmm?
ใช่รีบตอบมาเลยนะ งั้นเรามาจิบชากันหน่อยไหมจ๊ะ ฉันชอบมากเลยฉันก็
Hmm.
Yeah.
เหมือนกัน นี่ไงจ้าเต็มที่ไปเลยนะ มัมอร่อยมากเลยอ่ะ เอาอีกหน่อยไหมจ๊ะ เอาซิ โอ้มีเค้กด้วยอ่ะ
Hmm?
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย เหมือนเวลาดื่มชาแล้วล่ะจ้ะเพื่อนรัก บ๊ายบาย นี่อย่าเพิ่งไปสิเธอจะหนีไปแบบนี้ไม่ได้ เอาเอาไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาไม่นะถ้าจะติดแล้วอ่ะอ๋อโถ่เอ้ย เอาว้าวตายแล้ว สงสัยต้องใช้อาวุธหนักหน่อยแล้วล่ะ เลเซอร์กำจัดขนแบบนี้ต้องช่วยจัดการเรื่องนี้ได้แน่นอนเลย
Yeah.
เฮ้ยไม่ต้องมาโกงกันเลยนะพวก
Hmm.
ว่าไงจ๊ะเพื่อนรักฉันมีข่าวมาบอกด้วยนะขอโทษจริงๆนะจ๊ะถึงเวลาที่พวกเธอต้องไปกันแล้วล่ะ
Hmm.
โอ้เรื่องนี้มันง่ายมากเลยล่ะ
Yeah. Oh.
แค่นี้ขาของฉันก็เรียบเนียนแล้วล่ะ
Oh.
โอ้
Hmm.
เฮ้ยมีขนมฟรีด้วยเหรอไหนดูหน่อยซิว่าในกล่องนี้มีอะไรอ่ะ เฮ้ยดูฝุ่นพวกนี้สิ นี่มันชุดซุปเปอร์ฮีโร่ของเลดี้บัคนี่นาสวยมากเลยฉันต้องลองมันหน่อยแล้ว
Wow. <laughs>
ฮะโอ้พวกฉันจะปล่อยทุกคนเห็นฉันในชุดที่มีรูแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ เราต้องมาเย็บมันกันหน่อยแล้วล่ะเอาล่ะมาเริ่มเลย ฉันมาช่วยแล้วไหนดูหน่อยสิมีรูด้วยเหรอเนี่ย ท่าทางมันจะแย่มากเลยนะ ถึงเวลาต้องใช้ใยแมงมุมของฉันหน่อยแล้ว ตอนนี้มัดรวมกันเลยดีกว่าแบบนี้แหละ เอาจริงด้วย
Hmm.
กลิ่นอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะกลิ่นฉันเหรอ ถึงเวลาต้องมาเพิ่มความคูลกันหน่อยแล้วล่ะ ฉันดีช่วยเสมอเลยนะจ๊ะเพื่อนรักโอเคตอนนี้ฉันพร้อมจะไปสู้กับเหล่าวายร้ายแล้วนะ ว่าไงจ๊ะแคทนัวหวังว่าจะไม่ได้ทำให้นายรอนานนะ ว้าวเธอดูดีมากเลยอ่ะ เอาจริงเหรอ คุณสวยมากเลยนะครับ เฮ้ยแบบนี้มันหยาบคายนะ เราต้องมาเช็คกันหน่อยแล้วล่ะ งั้นใส่บริเวณมาพอกันหน่อยดีกว่านะ
Hmm.
ขอเวลาฉันแป๊บนึง ไปก็ได้ช่วยฉันด้วย ฮ่าตลกจังเลยอ่ะเฮ้ยฉันไม่เห็นรู้จักเธอเลยนะ โถ่เอ้ยก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะอ่า คุณเจ๋งมากเลยนะคะ คุณก็เหมือนกันนะครับ ฮะเสียงอะไรกันเนี่ย ตายแล้วผมต้องไปก่อนแล้วล่ะไว้เจอกันนะครับเลดี้บัคบ๊ายบาย ลาก่อนนะคะแคทนัวโอ้เขา perfect มากเลยอ่ะ อ้าวยินดีต้อนรับสู่ชีวิตใหม่นะจ้าเพื่อนรักนี่ฉันกลายเป็นแวมไพร์ไปแล้วเหรอ โอ้โอถึงแล้วต้องออกจากที่นี่กันแล้วล่ะ
มีใครอยากที่จะ makeover ไหม เรามานี่เพื่อช่วยเธอเลยนะเออขอบคุณที่มานะ ฉันดีใจที่เจอพวกเธอมาก แล้วพวกเธอเป็นไงบ้าง นี่อะไรอ่ะเอาจริงด้วยเรามีปัญหาใหญ่แล้ว ว่าไงคิม เออสกายเลอร์เรากำลังจะสายแล้วนะ เธอพร้อมหรือยังบินกันเลย เออแล้วฉันล่ะ โอ้สกายเลอร์ต้องโฟกัสหน่อย ปีกของเธอออกมาแล้ว เย้ฉันทำได้แล้วล่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไรมาหยุดฉัน makeover ได้แล้ว ว้าวพวกเธอดูสวยมาก ฉันอยากจะสวยเหมือนพวกเธอได้ไหมนะ ได้สิ เรามีงานต้องทำอีกเยอะเลยอะตอนนี้เธอดูไม่ได้เลยสกายเลอร์ นี่จะเพื่อนรัก โอ้ขอบคุณนะแอนนี่ โอเคสาวๆตามฉันมา เราต้องมาดูกันหน่อยแล้วล่ะ เออสาวๆ พวกเธอช่วยเออมาดูนี่หน่อยได้ไหมโอ้ยฉันลืมไปว่าแวมไพร์ใช้กระจกไม่ได้
Hmm.
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว อย่าลืมเรื่องสิวนะ แล้วก็เรื่องรูขุมขนของเธอด้วย
Hmm.
เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องผมของเธอให้เองนะกันนะ เรียบร้อย ขั้นแรกพวกเราต้องมาจัดการกับสิวนี่ก่อนดีกว่า ฟังดูน่ากลัวมากแต่ว่าฉันจะทำเต็มที่เลยนะ งั้นเรามาบีบสิวดีกว่าเนาะ เฮ้ย work ด้วย นั่นเธอทำอะไรอะสกายเลอร์เพื่อนรักมันน่าขยะแขยงมากเลย เออขอโทษจริงๆนะเดี๋ยวฉันจัดการเรื่องนี้เอง งั้นเรามาเอาลบสิวกันก่อนดีกว่าเนาะ เห็นไหมตอนนี้ผิวของฉันเรียบเนียนแล้วล่ะ โอ้นี่แหละที่เขาเรียกว่าเวทมนต์ของแวมไพร์ตอนนี้หน้าของฉันดูสดใสขึ้นเยอะเลยอะแต่เดี๋ยวเราต้องมาจัดการกับสิวเซียนด้วยนะ มาเริ่มกันเลย เราต้องใช้มาสก์แบบนี้ด้วยนะ มันจะ work จริงๆหรอ แน่นอนสิจ๊ะ มารอดูกันได้เลย โอ้จริงด้วยดูผลลัพธ์สิ เร็วเข้าโยนทิ้งไปเลยแอนนี่ โอ้แบบนี้ฉันต้องสวยแน่นอนเลยอะโอ้เธอเป็นใครอะสาวๆมีสัตว์ประหลาดด้วยอะนี่ไม่ใช่สัตว์ประหลาดหรอกนะสกายเลอร์นี่มันโบโบเพื่อนฉัน เอ้ามีไอเดียเจ๋งๆขอบคุณมากเลย เรามาสปากันดีกว่าเนอะโอ้เยี่ยมเลยอะ การทำทรีทเมนต์เป็นเรื่องที่ง่ายมาก อย่าลืมมาร์กหน้าด้วย พักผ่อนกันได้เลย เดี๋ยวเราต้องมาดื่มค็อกเทลกันหน่อยแล้ว และตอนนี้ฉันว่าพวกเราต้องมาใช้แตงกวาแบบนี้กันด้วยนะ อีแบบนี้ไม่ได้นะ นี่โบโบโอเคสกายเลอร์เอามันออกมาได้แล้ว ตอนนี้ฉันเหมือนราชินีเลยล่ะเอายัง ยังหรอกดูหนวดของเธอสิเหมาะกับเธออยู่นะสกายเลอร์โอ้ท่าทางโบโบจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องมากำจัดขนพวกนี้หน่อยแล้ว ถึงเวลาที่สกายเลอร์ต้องใช้แว็กแล้วล่ะ พวกเราต้องละลายมันก่อนด้วยนะ ไอเดียเจ๋งมากโบโบอันนี้มันดูน่ากลัวจังเลยอ่ะ มันปลอดภัยจะตาย โอเค ตอนนี้มันละลายแล้ว นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุด เรามากำจัดขนกันดีกว่า ขั้นแรกเราต้องทาแว็กลงไปก่อน และจากนั้นก็ดึงมันให้สุดแรงไปเลย โอ้ยมันเจ็บมากมาก การแว็กไม่ใช่งานสำหรับคนใจร้อนหรอกนะ ถ้าเสียงดังเกินไปแล้วอ่ะฉันมีไอเดียแล้ว ดูเจ้าขนฟูตัวนี้สิสกายเลอร์อันนี้มันของฉันเหรอเขาน่ารักจัง ฉันรักเขา เขาต้องทำให้ฉันโชคดีมากแน่ก็เราไปเดินเล่นกันหน่อยไหมเจ้าขนฟู โอ้ดูนั่นสิหิมะนี่นา พวกเรามาเล่น snowball กันดีกว่า ไม่อย่าเลยดีกว่า พวกเรามาปั้น snowman กันเนอะเออไม่ต้องห่วงนะโบโบ เราจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้น ทุกอย่างต้องเรียบร้อย สกายเลอร์ถึงเวลาสระผมแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องมาจัดการกับพายุหิมะก่อนดีกว่า โอเค เราแค่แป๊บเดียวเท่านั้น แบบนี้จะ work จริงๆหรอ Oops แต่ว่าทำไมถึงได้ยุ่งแบบนี้กันล่ะเนี่ย เราคงต้องมาจัดการกับมันหน่อย โอ้ไม่เห็น work เลยอะถึงเวลาใช้มาตรการรุนแรงแล้วล่ะนะทำแบบนั้นไม่ได้นะ โอ้โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เอามานี่เดี๋ยวฉันจัดการเอง อย่าทำให้ผมของเธอพังก่อนล่ะ เราต้องมาช่วยกันแก้ไขปัญหานี้หน่อยแล้ว เพียงแค่เพิ่มรายละเอียดเข้าไปนิดหน่อยก็สวยเอาทุกอย่างโอเคใช่ไหมอะทุกอย่างเรียบร้อยสกายเลอร์ เดี๋ยวพวกเราจัดการให้เรียบร้อยเองนะ ว้าวดูดีจังเลยอะโอ้ขอบคุณมากเลยนะ พวกเธอเก่งมาก พวกเธอเปลี่ยนชีวิตของฉันเลยล่ะเอ่อ ถึงเวลาต้องมาแปรงฟันกันหน่อยแล้ว เออคือว่ามันจะเป็นด้วยเหรอ ถ้าเป็นแวมไพร์นะสกายเลอร์เธอจะต้องมีคิ้วที่สวยที่สุดสิ ไม่เอา ระวังหน่อยสิแอนไม่เป็นไรเพื่อนรักมาทำต่อดีกว่านี่แหละคือเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดอันนี้คือเขี้ยวอันใหม่ของสกายเลอร์เธอต้องดูดีมากแน่นอนเอาสกายเลอร์ไปเก็บเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ได้เลยจ้ะเพื่อนรักโอ้ยเธอเป็นอะไรไหมคิมเออฉันไม่เป็นไร ตอนนี้พวกเราต้องมาแต่งหน้ากันหน่อยแล้วเตรียมตัวให้ดีนะฉันว่าเธอต้องสวยแน่นอนเลยแค่เชื่อฉันเถอะนะ เออแค่เธอต้องระวังหน่อยนะแอนนี่ทำอะไรกันสาวๆ แอนนี่เธอบ้าไปแล้วเหรอเดี๋ยวฉันช่วยแต่งให้เธอด้วยก็ได้นะ
Hmm.
<laughs> โอเคแอนนี่ฉันว่าเธอทำเกินไปแล้วโดนนี่ไปเลยเออเดี๋ยวฉันต้องไปเติมหน้าหน่อยเดี๋ยวมานะขอบคุณที่ช่วยฉันนะคิมพวกเราไม่ต้องใช้มันก็ได้มั้งแต่ว่าตอนนี้ต้องมาจัดการกับสีพวกนี้ก่อนโอ้จริงด้วยก็ไม่ได้แย่นี่นาโอ้จริงเหรอ ว้าวฉันรู้สึกว่าฉันสวยขึ้นเยอะเลยอะ เธอดูดีมากเลยแต่ว่ายังขาดความวิ้งวับเดี๋ยวฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเองนะโอ้ว้าวสกายเลอร์เธอดูดีมาก โอ้นี่มันกลิ่นอะไรเนี่ยสกายเลอร์เธออาบน้ำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะงั้นเราไปจัดการกับมันดีกว่าอ่างสีเลือดกำลังรอเธออยู่เลยโอ้ผ่อนคลายมากเลยอะรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นเจ้าหญิงก็ไม่ปานนะระวังหน่อยสิสกายเลอร์โอ้โทษทีแอนนี่ฉันว่าฉันไปก่อนดีกว่า ฉันสดชื่นมากเลยอ่ะฉันชอบกลิ่นพวกนี้เหมือนกันนะโอเคสกายเลอร์ต้องมาเปลี่ยนชุดให้เธอหน่อยแล้วโอ้จริงด้วยต้องมีชุดใหม่ด้วยนี่นาเลือกได้เลยแต่ที่รักนี่แหละที่เรียกว่ามืออาชีพนะชุดนี้เป็นไงคิมฉันว่าชุดนี้มันดูขาวไปหน่อยนะ ไม่มีปัญหางั้นเราต้องมาเปลี่ยนให้มันเป็นสไตล์แวมไพร์หน่อยแล้วล่ะนะ โอ้ขอเพิ่มเพชรวิบวับเข้าไปด้วยนะไอเดียเจ๋งมากสกายเลอร์จริงด้วยดูชุดใหม่ของเธอสิจ๊ะ โอ้นี่มันเจ๋งมากเลยอะเหมาะกับฉันไหมอะเดี๋ยวต้องไปเลือกรองเท้าหน่อยแล้วล่ะโอเคฉันพร้อมไปเจอทุกคนแล้วฉันดูเหมือนกับซูเปอร์โมเดลไหม
Hmm.
แต่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะปัญหาเรื่องนี้สำคัญมากเออฉันว่าเราไม่มีทางเลือกแล้วแหละเพื่อนรักเดี๋ยวพวกเราต้องมาจัดการกับเรื่องนี้หน่อยแล้วล่ะนะ
Hmm.
ฉันว่าดูดีขึ้นเยอะเลยอะ จริงด้วยเพื่อนรักฉันมีความสุขมากสุดท้ายฉันก็สวยขึ้นสักทีอะเออโทษทีนะสกายแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จหรอกนะดูเหมือนว่าเราจะมีงานให้ทำอีกเยอะเลยล่ะนะ
Hmm.
ว้าวนี่มันอะไรเนี่ยเออว่าไงจ๊ะสาวๆใช่ต้องมากำจัดขนพวกนี้หน่อยแล้วมาดึงออกกันหน่อยดีกว่าแต่ว่ามันก็ดูยากอยู่นะ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ ฉันว่าฉันมีไอเดียดีๆแล้ว และมันต้อง work แน่นอน เออระวังหน่อยแอนนี่ เราต้องใช้แดดพวกนั้นแล้วสกายเลอร์โอ้นี่มันจั๊กจี้มากเลยอะดูเหมือนการทำทรีทเมนต์จะ work นะแต่ด้วยสกายเลอร์ก็ไม่มีขนแล้ว เยี่ยมไปเลย งั้นเรากลับมาเยี่ยมโรงเรียนกันดีไหมจ๊ะสาวๆ เยี่ยมพวกเรากลับมาแล้ว ว่าแต่ทุกคนอยู่ไหนอะเอ้าสาวคนนั้นใครเหรอเธอดูดีจังว่าไงจ๊ะหนุ่มสาว โอ้ผมมาแล้วครับที่รัก เออแจ็คเขาเป็นสุภาพบุรุษมากมากเขาทำได้ไงอะออกไปกันเถอะ ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแม้ดูเหมือนว่าเรื่องจะยาวมากเลยล่ะ
กฎแรกของการเป็นแวมไพร์ก็คือเขี้ยวของคุณจะต้องสะอาดอยู่เสมอเลยล่ะ อ๋อนี่อะไรกันล่ะเนี่ยเอาไม่จริงนะนางเงือกเหรอ อ๋อใช่แล้ว ฉันต้องการความช่วยเหลือน่ะ อ๋อเหรอสาว แต่ฉันต้องการเลือดของเธอมากกว่านะ อ๋อเหรอ นี่ไงฉันพร้อมแล้วอะกัดเลย เฮ้ยเธอออกมาจากโถส้วมหรือไงอะถ้าดูไม่ถูกสุขลักษณะเลยอะโชคดีนะที่เอาสเปรย์แอลกอฮอล์มาด้วยอะมื้อค่ำมาเสิร์ฟแล้วอ๋อนี่อร่อยมากเลย ว้าว ฉันมีเขี้ยวด้วยเหรอ เจ๋งไปเลย โอเคคิม ตอนนี้เธอต้องตามฉันมา เราไปเจอกันในห้องน้ำนะจ๊ะ ได้เลย เดี๋ยวฉันเล่นสไลเดอร์สักหน่อย ไปกันเลยนะ ดูเหมือนว่ามันจะเปียกมากเลย ตอนนี้ต้องเร็วกว่าแน่ โอเคฉันถึงแล้ว ยินดีต้อนรับนะจ๊ะคิม ทำตัวตามสบายแหละ เธอต้องอาบน้ำอุ่นหน่อยแล้ว เยี่ยมไปเลยใช่ไหมอ๋อ โอ้เย่ ตอนนี้พวกเราต้องรู้สึกดีขึ้นแน่ งั้นพวกเรามาใช้โฟมแบบนี้กันแล้วกันนะ อย่าลืมใส่กากเพชรด้วยล่ะ แล้วก็ ว้าว สกายเลอร์ นี่เหมือนกับเวทมนต์เลย นี่ไม่ใช่เวทมนต์ นี่คือเครื่องสำอางต่างหาก ตอนนี้มาปล่อยให้เธออาบน้ำกันก่อนแล้วกันเนาะ มาใช้แชมพูกันหน่อย ผลิตภัณฑ์ใหม่จากยี่ห้อนี้น่ะเธอเคยได้ยินไหมพวกเราต้องใช้โฟมเยอะมากเลยล่ะ เดี๋ยวนะกลิ่นพวกนี้มาจากไหนเนี่ย โอ้หางของเธอเหรอ ใช่แล้วดูเหมือนว่าจะสกปรกมาก แบบนี้ไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าเธอจะจะโชคดีฉันรู้ว่าต้องทำไง เธอพร้อมหรือยังงั้นพวกเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ พวกเรามาใช้แปรงแบบนี้ด้วย มากำจัดความสกปรกกันเลยดีกว่า ว้าว ดูหางฉันสิ ตอนนี้เหมือนสะอาดแล้วล่ะ โอเคเพื่อนรักถึงเวลาต้องมาออกจากอ่างแล้วล่ะ พวกเราน่ะมีงานต้องทำอีกเยอะนะ โอเคคิม นี่คือห้องเธอ สบายไหมอ๋อจริงด้วย นี่แอนนี่นะ สกายเลอร์เธอพานางเงือกกลับมาบ้านด้วยเหรอ โอ้ใจเย็นๆแอนนี่ นี่คือคิม เธอเป็นแวมไพร์เหมือนกันน่ะ แหมยินดีที่ได้รู้จักนะคิม เธอรู้อะไรไหมสิ่งพวกนี้น่ะไม่เหมาะกับเธอเลยล่ะอ๋อจะมีไอเดียดีๆล่ะ เดี๋ยวพวกเราต้องมามาร์กหน้ากันสักหน่อย ดูซิว่าทำงานได้ดีไหม ตอนนี้พวกเราต้องมาอดทนกันสักหน่อยนะ และทาดา ตอนนี้ผิวของเธอก็เรียบเนียนมากเลยอะ โอ๊ะที่นี่มีอะไรด้วยเนี่ย นี่มันไข่มุกเหรอแอนนี่ อ๋อนี่ไม่ต้องใช้ยังไงนะ นี่ไปกันเลยดีกว่าสกายเลอร์ว้าวนี่มันสวยมากอะ พวกเราต้องใช้ประโยชน์จากมันได้นะ งั้นมาตกแต่งกับกิ๊บติดผมดีกว่า ดูนี่มีสไตล์มากเลยอะนี่ของเธอนะจ๊ะคิม แหมฉันดูเป็นไงบ้างล่ะสาวๆ เออฉันว่าไม่ค่อยโอเคนะเพื่อนรัก เออแบบนี้มันไม่ได้เลยนะคิม พวกเราต้องมากำจัดขนกันหน่อยนี่มันง่ายมากเลยนะ พวกเรามาอุ่นแว็กกันก่อน จากนั้นก็ผสมมันเข้าไป โอ้ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะคิม ฉันกับแอนนี่ทำแบบนี้หลายครั้งแล้วล่ะ ตอนนี้เธอพร้อมหรือยัง อ้าว เธอทำได้ดีเพื่อนรัก ตอนนี้ยังไม่เสร็จหรอกนะ ถึงเวลาต้องใช้แหนบหน่อยแล้ว เอ้า นี่นั่งก่อนนะ มันต้องจั๊กจี้มากแน่เลย <laughs> ฮาชิว ยังไม่เสร็จนะคิม โอเคเรียบร้อยแล้วล่ะ ฮัชิว นี่ก็ดูดีอยู่เหมือนกันนะ โอ้พวกเราต้องใช้มันหน่อยแล้วล่ะ โอเคแวมไพร์แต่เขาไม่มีหนวดกันหรอกนะ บอกลายหนวดของเธอได้เลย เอ่มแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยสไตเลอร์เออนี่มีอะไรเหรอสาวๆ ก็อย่างที่ฉันคิดน่ะ โอ้ใช่พวกเรามาปาร์ตี้กันหน่อย เออแต่ต้องทำมาจริงๆเหรอ หนวดของฉันไม่ใช่ของเล่นนะ โอ้ไม่เป็นไรหรอกคิม วุ๊บฉันผิดไปเองแหละ อ๋อใช่แล้ว ตอนนี้พวกเราต้องมากำจัดมันหน่อยแล้วล่ะ เฮ้ยดูเหมือนว่าจะ work นะ ฉันชอบมันมากเลยอะโอ้สาวๆ ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าสวยขึ้นเยอะเลย โอ้แหมพวกเราจะมีงานต้องทำอีกเยอะเลยล่ะ ตอนนี้มาทำความสะอาดหูกันดีกว่า อ่ะได้เลยเพื่อนรักอู้ เสร็จได้ยังอะ เออฉันยังไม่แน่ใจคิม ดูเหมือนว่าเธอจะเก็บของไว้เต็มเลยนะ เออเออช่วยด้วย ฉันมาแล้วเพื่อนรักแป๊บหนึ่งนะ โอ้ใช่แล้ว ดีขึ้นเยอะเลยแป๊บหนึ่งนะเพื่อนรัก ดูเหมือนว่ายังมีอย่างอื่นเหลืออยู่เลยอะ เบ็ดตกปลาเหรอเนี่ย จริงจังปะเนี่ย โอเคทุกคนเราต้องใช้นี่ด้วยนะ เออถ้าเคยทำความสะอาดหูบ้างหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนรัก แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามาแก้ไขมันด้วยกัน ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว งั้นมาดูทำต้มหูกันดีกว่านะ โอเคทุกคนฉันหิวน้ำมากเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันต้องดูดเลือดให้หมดทั้งตัวเลยล่ะ นี่เงียบหน่อยแล้วพูดอีกแล้วนะ โอ้ดูนั่นสิสกายเลอร์อืมนี่มันหอมมากเลยอ่ะ แถมยังอร่อยด้วย ไม่มีอะไรอร่อยไปกว่าปลาสดๆแบบนี้แล้วล่ะ ใช่ไหมสาวๆ อุ๊ฟใครก็ได้เปิดหน้าต่างหน่อย แบบนี้ไม่ไหวเลยอ่ะ พวกเราค่อยกินกันทีหลังก็แล้วกันนะ จริงด้วยเพื่อนรัก ใครก็ได้ช่วยที อ้าปากเดี๋ยวนี้เลยนะคิม โอ้วไม่อยากจะเชื่อเลย ทำไมลิ้นเธอยาวแบบนี้เนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะสกปรกมากเลยนะ เดี๋ยวฉันจัดการเองอันนี้ พวกเราต้องใช้ยาสีฟันแบบนี้ด้วยนะ เร็วหน่อย พวกเรามาจัดการกันเลยดีกว่า แบบนี้ไง ตอนนี้สะอาดขึ้นเยอะเลย อิ๊วฉันอยากจะลืมมันไปจริงๆเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะเพื่อนรัก แต่เรายังไม่เสร็จหรอกนะคิม ถึงเวลาที่ต้องมาแปรงเขี้ยวกันหน่อยแล้ว เครื่องล้างช่องปากแบบนี้น่ะต้องมีประโยชน์มากแน่ แบบนี้ดูดีขึ้นเยอะ มันขาวเหมือนกับไข่มุกเลยล่ะ คิม เล็บของเธอเป็นอะไรเนี่ย นี่มันหายนะชัดๆเลยอ่ะ แหม ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพวกเราต้องมาตัดกันหน่อย นี่อะไรเนี่ย เป็นไปได้ไงอ่ะ อ๋อฉันมีไอเดียดีๆแล้วสาวๆ แป๊บหนึ่งนะทุกคน วู้ฮู้ โอ้โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ เธอรู้ไหม นี่มันจัดการยากเหมือนกันนะ เอ้าแล้วเราจะได้เห็นดีกันเพื่อนรัก อย่าวุ่นวามโอเคไหมแอนนี่ ยังไงเธอก็หนีไม่พ้นหรอกนะเออเดี๋ยวพวกเราต้องเตรียมอ่างน้ำให้เธอหน่อยแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ปลาปิรันย่าน่ะมันช่วยได้เยอะเลยล่ะ ว้าวดูเหมือนว่าจะ work นะ แต่พวกเรายังไม่เสร็จกันหรอกนะคิม ถึงเวลาที่เราต้องเพิ่มสีสันหน่อยแล้ว สีเขียวเหรอโอ้ฉันชอบสีนี้นะ งั้นพวกเรามาทำให้มันเป็นดีไซน์ของโลกใต้น้ำกันหน่อยเฮ้ยไอเดียนั้นเจ๋งเลยแอนนี่ เยี่ยมไปเลย ตอนนี้พวกเราก็มาจัดการกับผมเธอกันต่อนะ เอาจริงๆนะฉันว่าโกยมันออกไปเลยดีกว่าไหม โถเอ้ย พวกเราต้องใช้แปรงแบบนี้กันหน่อยแล้วล่ะสาวๆ โอเคมาดูกันหน่อย นี่อะไรเนี่ย หีบสมบัติหรือไงอ่ะ ดูเหมือนว่าจะจะเจอสมบัตินะเพื่อนรัก อยากรู้จังว่าคืออะไร ว้าว นี่มันคือสำอางนี่นา แล้วพวกเธอจะใช้มันทำอะไรเหรอ เดี๋ยวก็รู้เองนะคิม เดี๋ยวพวกเราต้องมาเปลี่ยนลุคกันหน่อยแล้วล่ะ ฉันว่าสีแบบนี้ก็เหมาะกับเธอดีนะ ตอนนี้พวกเราต้องมาอดทนกันหน่อยนะเพื่อนรัก โอเคเธอพร้อมหรือยังจ๊ะ ตอนนี้เธอดูดีมากเลยล่ะ ในขณะเดียวกันพวกเราก็ต้องมาม้วนผมแบบนี้ด้วย เรื่องนี้มันง่ายมาก อย่าลืมเพชรวิบวับด้วยล่ะ เทรนด์นี้กำลังมาเลยนะเนี่ย อ๋อตอนนี้ฉันเหมือนกับนางแบบบนนิตยสารเลยล่ะว่าไหม ฉันว่าพวกเราน่าจะ makeover กันเสร็จแล้วล่ะโอ้ ทุกอย่างโอเคไหมอะคิม เออจริงด้วย โอเคฟังนะ ห้ามใช้เปลือกหอยโอเคไหมจ๊ะ เลิกใช้ไปก่อนเลยนะคอนน่ะสกายเลอร์ฉันเชื่อจ้ะคิม นี่มันเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากเลยอะแบบนี้ไม่อันตรายเหรอ ไม่อันตรายหรอก ดูสิจ๊ะคิม ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องมาแต่งหน้ากันหน่อยแล้ว ฉันว่าขั้นแรกมาลองลองพื้นกันเลยดีกว่า ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะอ่ะมาลองกันเลยดีกว่านะ การ contour แบบนี้น่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ดูและเรียนรู้ไว้นะจ๊ะอ่ะตอนนี้มาเพิ่มความวิบวับให้มันหน่อยดีกว่า
อืม
อย่าลืมใช้ blush on สีอ่อนด้วยล่ะโอ้ฉันรู้แล้วว่าต้องทำอะไรต่อแอนนี่ ฉันชอบเครื่องสำอางสดใสนะเยี่ยมเลยคิม เธอเรียนรู้ได้เร็วดีนะ แต่พวกเราจะลืมเรื่องลิปสติกไม่ได้เลยแบบนี้ดูดีขึ้นเยอะ ว่าแต่ไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับความสดใสแบบนี้หรอกใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องใช้กากเพชรแบบนี้ด้วยแหมสาวๆดูเป็นไงบ้างโอ้เธอดูดีมากคิม น่าประทับใจนะ โอเคทุกคนถึงเวลาต้องมาเต้นกันหน่อยแล้ว เปิดเพลงดังๆไปเลย เร็วเข้ามาเต้นกันดีกว่านะ เต็มที่ไปเลยนะ สนุกให้สุดเหวี่ยงไปเลยสาวๆ น่าเสียดายที่ฉันทำแบบนั้นไม่ได้ ฉันไม่มีขาคงเต้นแบบนั้นไม่ได้หรอก เธอรู้ไหม แหมถ้าไม่มีขาก็ทำขาหน่อยสิคิม
อืม
เรามาลองใช้ยาพิเศษกันหน่อยนะแหมมาดูหน่อยสิอ่าฮะขั้นแรกพวกเราต้องเอาน้ำมูกนางเงือกใช่แล้วมาหาแม่มาลูก
อืม
ตอนนี้พวกเราก็ต้องใช้ขนของนกฟินิกซ์เข้าไป แล้วก็อย่าลืมใส่ตาของไซคลอปเข้าไปด้วยนะอ่านี่แหละ
อืม
สมูทตี้สูตรพิเศษสำหรับเธอ อ้าวไม่เนี่ยอะไรเนี่ยฉันไม่ต้องการแบบนี้นะ ช่วยด้วย โอ้โอ้ถ้าเธอจะเป็นเรื่องผิดพลาดนิดหน่อย โอ้ใช่แล้วฉันเกือบลืมไปเลยอ่ะ พวกเราต้องใช้หนวดของนางเงือกด้วย นี่ไงคิมคราวนี้ไม่ต้องมีเซอร์ไพรส์แล้วนะ โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะมีขาแล้ว โอ้โหเธอโอเคไหมเพื่อนรัก อ่ะแบบนี้ฉันคงเดินไม่ได้อะฉันขอห่างเหมือนเดิมดีกว่าสกายเลอร์ ได้สิคิม ดูเหมือนว่าเกล็ดของเธอน่ะจะดูดีขึ้นเยอะนะ
Wow.
มันต้องแบบนี้สิ คิม ชุดใหม่ของเธอนี่แหละ โอ้เร็วเข้าลองเลย ว้าวมันดูดีมีสไตล์มากอะฉันชอบนะ อย่าลืมใส่สร้อยของเธอด้วยล่ะ ถ้าฉันมีมันฉันคงสวยที่สุดในโลกบาดาลแน่ แหมฉันคงต้องบอกลาพวกเธอแล้วล่ะ บ๊ายบายคิมโถส้วมของเรายินดีต้อนรับเธอเสมอนะ โอ้แอนนี่เป็นอะไรที่ซึ้งมากเลยอะ